เกิดมามี ชีวิต ต้องถูกลิขิตด้วยบาป ของเชียงทองต้องคำสาปอยู่ใน สภาพร้าวรานค่ะ ขอบคุณพี่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่นะคะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ไอ้หนูมางี้ด้วยหน้าเวทีนะครับ แม่มาจากบ้านเบิกครับ เวลานี้นะครับ
มีบุญหนัก สักสูงส่ง เหมือนนางหง ปีกหัก
ระวังกระโปรงตกไฟอะ
กำมาแกล้งถูกแช่งชัก เจ็บป่วยหนัก สำคัญ มีความทุกข์ท่วมท้นเกิดมาเป็นคน พิการ
คืนนี้รับบทเป็นพระราชธิดาสีทองครับพี่น้องซึ่งพิการทางร่างกายครับ ถูกต้องคำสาปครับ
อะไรอีกล่ะพี่สีโพ ดูสิเนี่ย เช้าก็ต้องกินยา กลางวันก็ต้องกินยาเย็นก็ต้องกินยา พอจะนอนก็ต้องกินอีกกินทีไรก็ไม่เห็นว่ามันจะหายสักทีเลย
โอ้องค์หญิงทำไมคิดอย่างนั้นล่ะเพคะ ถ้าองค์หญิงไม่ค่อยเหวยาองค์หญิงก็ไม่หายมันต้องกินไปเรื่อยๆเพคะ
ก็ดูสิเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะหายสักทีเลย
กินหน่อยนะวัน
ไม่เอาหรอกยังไงหญิงก็ไม่กิน
อ่าองค์หญิงอย่าดื้อสิเพคะ
ก็ยามันขมนี่ไม่อยากกินเลย
ไม่ของยาหวานป้าโบทำเองเลยเนี่ย
ไม่เอายามันขมไม่กินหรอก
ไม่ขมเพคะเหวยหน่อยเอา
ไม่เอาอ่ะป้าโบนี่บังคับอีกแล้ว
พอขัดใจมากๆ
บอกว่าอย่าขัดใจได้ไหมล่ะ
เอาเหวยนิดนึง
ขัดใจนี่แหละขัดใจแล้วก็ชักเลย
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ่ะ
โอ้ยค่อยๆ
สีทอง
หนู ไม่เอาแล้วลูกพอแล้ว โอ้
ของลูกของพ่อ
ปกติก็แบกอยู่แล้วจะแบกไปแบกไปใหญ่นะลูก พอแล้วอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะที่โม ขัดใจอะไรอีกเราฮะ
โถ พระคุณเครือเพคะ
เป็นไรลูก
ก็พี่โบเนี่ยให้องค์หญิงนะเหวยยาองค์หญิงไม่ยอมมาเหวยเพคะ
อ้าวเชียงทอง
เออ
ไม่ไม่กินยาเหรอลูกฮะ
เสด็จพ่อ บอกฉันเกิดมานะ ชีวิตอาภัพนั้น
รางวัลซ้ายมือครับข้างเวทีเลยเดี๋ยว
จะไปไหนก็ไปไม่ได้
เดี๋ยวพ่อมาลูกเดี๋ยวพ่อมา
ขอเวลากันสักนิดนะครับ
แป๊บเดียวลูก ขอเวลาสักครู่ครับ
ขอบคุณสำหรับพี่น้อง
ไม่ต้องบังคับเลยไม่กินหรอกยาผม
ขอบคุณครับ
จากจังหวัดชัยนาทนะครับ
ไม่เหวยก็หายนะเพคะ
ไม่เอา
ไม่เชื่อป้าเลยเนี่ยป้าทำมา
เวลากันสักนิดนะครับ
อย่าโอ้
เอามาเอามา
จุกนี่ป้าขอเลย
ขอบคุณครับ
เวลากันสักนิดครับกราบขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล
เฮ้ยสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วย
รางวัลหน้าเวทีครับตรงรถหน่อยขอเดี๋ยวรอนิดนึงครับกราบขอบคุณครับมอบให้กับน้องน้ำเพชร
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่
ไปลูกไหวไหมลูกฮะ
นี่ครับ
พ่อช่วยรับก่อนไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ
<laughs> ขี้เหนียวเหมือนเดิมเลยลูก
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล นี่ครับ
สิโบ
เพคะ
ไปขัดใจเขาเรื่องอะไรก็รู้อยู่ว่าขัดใจไม่ได้ฮะ
พี่ไม่ได้ขัดใจอะไรเขาเลยเพคะก็แค่องค์หญิงเหวยยาองค์หญิงไม่ยอมเหวยบอกยามันขม
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่ มอบให้พี่น้องที่มาจากปทุมนะครับขอบคุณพี่ชาย
เชียงทอง
ขอบคุณครับ
กินยาสิลูก จะได้หายฮะ
หน้าเวทีด้านนี้ด้วยครับผมกราบขอบคุณนะครับ
เอาทางโน้นด้วยลูก
มันก็หายแล้วนี่หว่ามันถึงเดินได้เนี่ย
สมมติว่าหาย
เออ
กราบขอบพระคุณนะคะ
เวลาสักนิดครับกราบขอบคุณนะครับ คืนนี้พี่น้องที่มาจากจังหวัดสกลนครก็มาครับเมื่อตอนเย็นก็จะขอกราบขอบคุณ
อ่ะอ่ะไม่ไหวจะอ่ะอ่ะพอรับรางวัลเสร็จไม่ไหวเลย
คนขาไม่ดีเนี่ย เสด็จพ่อฉันไม่อยากกินยาเลยไหมคะ
ทำไมล่ะลูกฮะ
กินเท่าไหร่ก็ไม่เห็นว่ามันจะหายสักทีเลยนี่ไหมคะเสด็จพ่อ
น่าเชื่อพ่อนะลูกนะกินสักนิดหนึ่งวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะลูกมาเดี๋ยวพ่อป้อนวันนี้พ่อป้อนยาให้กินนะลูกนะ
ไม่เอาหรอกไหมคะยามันขมฉันไม่กิน
อ่านิดเดียวก็ได้ลูก
นิดนึงก็ไม่เอาอ่ะ
ไม่กิน
เอาเหวยหน่อย
เอ้าไม่เป็นไร ลูกไม่กินยาเดี๋ยวพ่อกินเองพ่อกินก็เหมือนลูกกินอ่ะ
ทำเป็นตัวอย่างครับด้วยความเป็นห่วงลูก
อธิบายดูนะดูนะ อันนี้พ่อนะลูกเออ
โอ้ย
พระองค์ไม่ได้เป็นครับนี่ก็เสวยยาเป็นตัวอย่าง
โอ้โห เก่งจริงๆ
เห็นไหมไม่เห็นขมตรงไหนแล้วใครเขาบอกว่าขม
ผมคิดว่ายามันขมนะเพคะ
เอามาให้แก้วหนึ่งสิบอกนี่เชื่อพ่อนะลูกนะยานี่มันขมเป็นหวานเป็นลมขมเป็นหวานเป็นลมลูก
ขมเป็นยาใช่ไหมคะ
เออขมเป็นยา
ลิ้นไปทำอะไรมาล่ะผมเบื่อ
นี่เชื่อพ่อนะลูกนะกินสักนิดหนึ่ง
ไม่เอาหรอกเพคะมันขมผมจะไม่กิน
ไม่ขมเพ
อ่าลูกเดี๋ยวเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวพ่อพาไปดูพี่ก๊อตไปไหมลูกนะ
ไม่เอาไม่เอาเพคะไม่กินไม่กินอ่ะ
อันนี้ลูกนาทีเดียว
ไม่เอาผมจะไม่กินหรอก
อะไรก็ไม่กินไม่เอา
ไม่ดื้อจริงๆเลย
มาเดี๋ยวพ่อกินเองก็ได้วะ
ฮะ
ดูนะสีโบ
เสวยยาให้ลูกได้เห็นได้ดู
โอ้โห เก่งจริงๆลูกเสือ
พอเสวยยาเข้าไป มากๆยาชักเริ่มออกฤทธิ์
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อุ้ยผมเสือ
สีโบ
เป็นไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
กินอะไรไหมคะ
ก็ยาไง
ยาอะไร
ก็ยาองค์หญิง
แกเอาให้ฉันกินอ่ะ
อุ้ย แล้วที่พระองค์กินน่ะมันขมหรือมันหวาน
มึงก็หวานเลยวะ
ว้ายอันนั้นไม่ใช่ยาอันนั้นมันยาทาย
ตา อย่าตาย
โอ้
ตายแล้วเจ๊ของพออยู่ไม่ได้แล้วลูก
อยู่ไม่ได้ครับ
คะ
คืนอยู่ต่อเหม็นเลยไอ้ก่อนนะลูกนะตายอย่าตาย
เพคะ
เออ
เก็บดีๆนะโอ้ยตาย
ตายหาแล้ว
เออเออ
แล้วโอ้ยโอ้ยลงมั่งไหมน่ะ
โอ้
โอ้
โห เห็นไหมป้าโบ
แย่ลูก
ถ้าเชียงทองกินแล้วอ่ะจะเป็นอย่างเสด็จพ่อหรือเปล่าล่ะ
โอ
ในขณะที่นางสีโบครับกำลังประหลอดให้เชียงทองเสวยยา
้ไม่เป็นหรอกเพคะป้าโบหยิบยาผิด
กินก็ได้
ก็มีเสียงหนึ่งครับ
มีถุงเสวยนิด
ดังแว่วเข้ามาณสถานที่นี้ครับพี่น้อง
นิดเดียวพอแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ขมแน่นะ
แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที
นี่ครับคู่แข่งของก๊อตครับกั้งครับพี่น้อง
อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วย แบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมี แต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา
พระองค์หญิงระวังเพคะ
ป้าโบ
ทะลุไปไหนนักหนาล่ะนะ
ได้ยินไหมได้ยินนะ
โอ้โหเฮ้ย
ป้าก็ยังไม่อยู่เหมือนกันลูกเอ้ย
ดูสิเนี่ยใครก็ไม่รู้ร้องเพลงเพราะจังเลย
โอ้จริงด้วยเพคะ
ถูกใจเชียงทองจังเลยจ้า
ป้าก็ว่าเพราะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวป้าโบไปบอกให้เขาร้องใหม่เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยว
บอกว่าเชียงทองอยากฟังนะจ๊ะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเพคะองค์หญิง
ว่ายังไง
คือว่าป้าไม่รู้ว่าเขาอะร้องอยู่ตรงไหนป้าจะไปหาเจอได้ยังไงล่ะเพคะ
จะไม่รู้ได้ยังไงก็เสียงเมื่อกี้ป้าโบก็ได้ยินอยู่ว่าร้องเพราะเชียงทองอยากฟังไปบอกให้หน่อยนะ
ก็ถ้าเกิดว่าป้ารู้ว่าป้าว่าเขาร้องอยู่ตรงไหนป้า ไปได้
ขัดใจแล้วครับ
ก็บอกว่าให้ไปไงล่ะป้าบอนี่ก็คนมันอยากฟัง
แต่ป้าไม่รู้
ขัดใจแล้วใช่ไหมพอขัดใจแล้วมันก็จะชัก
ส่วนทางด้านของเชียงทำ
ไป แกทอง
เสร็จแล้วครับ
อะไรอีกแล้วลูก
เอาละครับ
อีหนู
โอ๊ย
อะไรอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรอีกพอแล้ว อะไรเนี่ยเผลอแป๊บเดียวสีโบอะไรอีกเล่า โอ้
คือ
ไปลูกเหรอ
ก็ป้าโบนะสิขัดใจไปคะเมื่อกี้มีคนร้องเพลงเพราะมากเลยเชียงทองชอบอยากฟังให้ไปบอกให้ร้องใหม่ก็ไม่ยอมไปนะเพคะ
อ้าวเรื่องใหม่ไม่ไปนะสีโบ
เนี่ยพ่อว่าเพราะไหมล่ะ
คือ
เออพ่อว่าเขาท่าลูก
พี่จะไปได้ยังไงล่ะเพคะ ก็ที่เสียงที่ได้ยินเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วพี่จะไปหาถูกได้ยังไงล่ะเพคะ
ก็ไปตามมาก็หมดเรื่องแล้ว
เดี๋ยวมันก็ต้องมีคนร้องจะไปหรือไม่ไปถ้า
เออ
โอ้
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวชักอีกแล้ว
ป้าไม่ไป
ไอ้ โม
ป้า
เอ๊ะนางเอกชักเขาน่ารักแกชักน่าเกลียด
ก็กลัวหญิงจะชักชักซะก่อน
ไปรีบไป
ใช้นางสีโบไปตามตัวนักร้องเข้ามาภายในเมือง
ไปลูกนะ
เดี๋ยวป้าไปตาม
ใจเย็นนะลูกรอพี่สีโบในเมืองนี่แหละไป
เหตุการณ์ในท้องเรื่องชิงรักหักสว่านครับ ตอนศึกสายเลือดภาคสอง จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องชมการแสดงกันไปเรื่อยครับ และสลับจากต่อไปจะพา